สวัสดีค่ะ คาร์ไบรท์ โปรดักส์นะคะ อยู่กับรถ Isuzu สี่ ประตูนะคะ เป็นตัว สองพันยี่สิบสาม ทำหุ้มเบาะครบชุดเลย ทั้งหุ้มเบาะแล้วก็ตัวปูพื้นที่เป็นรุ่น เจ็ด ดี นะคะ อันนี้ลูกค้าเนี่ยของเดิมเป็นเบาะหนังอยู่แล้ว มาทำหุ้มเบาะแบบสวมไม่เสียเบาะเดิมนะคะ แต่เป็นงานสวมที่เข้ารูปกระชับตรงรุ่นของ Isuzu โดยเฉพาะเลย นี่เราสวมคลุมเหมือนสวมเสื้อผ้าไปเลยค่ะ แต่เป็นงานตัดเย็บขึ้นมาใหม่ สั่งตัดคันต่อคันนะคะ สามารถเลือกสีเลือกลายได้ อย่างนี้จะเป็นงานลาย วี พี ดำด้ายครีมค่ะ ด้ายที่ใช้จะเป็นด้ายไนลอนทั้งหมดนะคะ อย่างด้ายรอบนอกนี่จะเป็นด้ายตะเข็บคู่เบอร์ใหญ่ๆหมดเลย งานที่ร้านจะเน้นเป็นงานพรีเมียมเลยหนาๆนะคะ ใช้ทนๆได้เลย แล้วก็งานสวยไม่ย้วยไปย้วยมาแน่นอน ดูจากตัวนั่งนะคะ ไม่ขยับง่ายๆนะคะ เพราะว่าอันนี้มันเป็นงานเข้ารูปเข้าทรงของมันเลย แล้วก็ใส่กับตัว เจ็ด ดี นะคะ ที่เป็นพื้นสีดำ ด้ายสีครีมเป็นตัวหนาเลย หนาเนี่ยก็คือหนังเนี่ยค่ะ จะเป็นหนังเกรดเดียวกับที่ทำหุ้มเบาะรถยนต์นะคะ คือหนาพิเศษ พร้อมกับตัวใยดักฝุ่นเพิ่มอีกชั้นหนึ่งนะคะ กันเลอะกันสิ่งสกปรกขี้โคลนขี้ดินถอดทำความสะอาดได้ง่ายๆค่ะ งานที่ร้านแบบสวยแน่นอนปิดเต็มแบบนี้เลยนะคะ ส่วนด้านหลังนี่ปิดถึงนี่เลยนะคะ มีเสริมใยเหมือนกัน นี่ทั้งซ้ายแล้วก็ตัวขวาเลยนะคะ ส่วนหุ้มเบาะเนี่ยด้านหลังของคนคู่หน้านะคะ ก็จะมีเป็นสวมเต็มตัวแบบนี้ค่ะ มีกระเป๋าหลังใส่ของให้ อันนี้คือเกรดหนังที่เราใช้นะคะ นี่นะคะ หนาจริง แล้วมีซับหลังด้วยผ้าทีคอร์ดนะคะ พร้อมกับฟองน้ำด้วย ผ้าทีคอร์ดตัวนี้ทนมากๆนะคะ เกรด A ต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นค่ะลูกค้า ส่วนด้านหลังนะคะ ก็จะมีหัวหมอนครบ สามใบ มีเท้าแขนตรงกลาง เปิดใช้งานได้ตามปกติ วางแก้วได้ตามปกติเลยนะคะ ส่วนตัวนั่งก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้ก็เป็นอีกลายหนึ่งที่กำลังฮิตในตอนนี้นะคะ หากใครสนใจก็ทักไลน์หรือว่าทัก Facebook มาได้เลย เดี๋ยวจะคอนแทคไว้ให้ด้านล่างนี้นะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ